เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่นะดูนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู
อะไร อ่ะงั้นพี่เปิดคลิปเลยแล้วกัน
กันนะ
โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอะไรครับ เกมอะไร
Gold and Glory เกมหมาที่เรารัก
<laughs> รอกี่เดือนรอกี่เดือน3 เดือน
โอ้โห 3 เดือนเกือบ4แล้วอีกนิดนึง
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดี
โดนหลอกไปหนึ่งรอบ
ที่ว่าอ่ะคุณทำไมเขาชวนมาพอดีงั้นก็เรามานั่งแพร่มกันระหว่างเปิดเกมเลยแล้วกันก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดนะครับขออัดสดเพราะว่าพื้นที่ผมไม่พอจริงอ่ะเรามาดูกันทีละอย่างเรื่องจากอีเวนต์นะครับมีเพิ่มระบบ login 7 วันเข้ามาแล้วแจกของเริ่มต้นก็มีพวก ปกติ login ทุกวันเนี่ยมันจะได้เงินได้เงินนิดหน่อยใช่ไหมได้ยาผ้าพันแผล อันนี้จะมีการแจกแพ็คเสริมมีกรอบรูปแจก skin แล้วก็อวตารพิเศษอะไรไม่รู้นะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับโปรไฟล์มีการทำภารกิจนะครับแจกกรอบโปรไฟล์รางวัล season นะครับ login แบบรายเดือนอันนี้ก็ถือว่าดีก็คือ กรอบรูปกับรูปโปรไฟล์ที่ผมเคยอยากได้เนี่ยก็อยู่ในตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนมีการปรับ art นิดหน่อยนะคลาสใหม่มาตัวเกมก็สนับสนุนให้คนไปเล่นก็ให้เล่น7ครั้งนะเพื่อรับรางวัลแล้วก็อะไรต่างๆนานา ต่อมาก็ของรางวัลที่เข้าเกมมา แจกเป็นอวตารโปรไฟล์ซีซั่น0อ๋อแด่ผู้เล่นที่เคยเล่นผ่านซีซั่น0มาก่อนจะได้รับโปรไฟล์นี้แล้วก็ได้ skin อู้ skin ดีอ่ะ
อะไรครับ
เป็น skin warrior ได้ไหมได้ไหมได้เหมือนกันไหม
อ่า ได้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 ผมได้เหมือนกันแต่ผมขอบนหน่อยเหอะ คือไอ้โจรพิษอะ
เพื่อน <laughs> ฮะ
หนักพอๆกันเลย
ไอ
คือโจรพิษมันเบามากเลยครับตอนเนี้ย
อัปเกรดSanctuary เอ๊ะมีอัปเดต Sanctuary เหรอ อัปเดตฐานตัวเองเหรอ
อ่า
คืออะไร
ใช่ใช่มันต้องอัปเกรดด้วยนะถ้าจะเพิ่มอ่ะมันต้องอัปเกรด
มีผลต่อการฟาร์มการ
ไม่เยอะหรอก
drop เหรอ
อืมเยอะ
โอ้โห
เยอะใช้ได้
อ๋อก็คือแบบว่า คุณอยากจะได้เงินเยอะหรือว่าอยากจะได้อะไรเงี้ยเมื่อปกติเมื่อก่อนมันจะได้เงินจากการเก็บของขายใช่ป่ะอันนี้ได้เงินจากการตีเลยเหรอ
เออใช่ครับเออตีมอนก็ได้เหมือนกันแต่ได้น้อย
ไอ้เหี้ยทุงทุงทุง
ตัวละ
<laughs> ผมรอกรอบโปรไฟล์เรือโจรสลัดอยู่เฮ้ยกรอบโปรไฟล์แมวอ่ะไหนเขาบอกเขาให้
ตัวละ10ไม่ก็ 15
creator ผมยังไม่ได้เลยวะ
เออผมใช้ขอบไฟมาต่อแล้วกัน
หกปีมัน
<laughs> จะใช้ไอ้หงปีบอะ อันนี้ชอบดี
ผมใช้ปลาหมึกแล้วกันเขาให้ปลาหมึกมา ตอนนี้เท่าที่ดูนะคนที่เล่นได้ก็คือคนที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้ลบเกมทิ้งกับคนที่สามารถไปโหลดย้อนหลังใน
ดูสิครับ ของทอง
store ของตัวเองได้ แต่ว่าใน store ปกติโหลดไม่ได้
ฮะโหลดได้นะโหลดได้ผมโหลดได้
ผมหาไม่เจออ่ะ เชี่ย
ต้องพิมพ์ชื่อครับพิมพ์ชื่อ
skin warrior ใหม่โคตรเท่ไอ้เหี้ยอยากได้
ไม่รู้ไม่ดีอย่าถามผม
โอ้โห โอ้ skin is my skin
คุณเดชมีเงินเท่าไหร่ครับ
ผมมีเงิน 200,000
เปิดเกมมา 200,000 เป๊ะๆเป๊ะ
200,000 เป๊ป 200,000กับอีก 2,000 3,000
ๆผมเปิดเกมมาผมมีแค่ไม่กี่แสนเองครับ มีอยู่130,000
130,000ก็หลักแสนก็ถือว่าเยอะนะ เอ้ยเราได้ยินเสียงตัวละครกันสักหน่อยแล้วว่ะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ มันยังมีบั๊กด้วยนะครับ
บั๊กอะไรเอ่ย
ลองออกทีมไปดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วคุณจะเข้าใจ
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะอ๋ออัปเกรดเลเวลตัวละครให้มันไวขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
อืม
อะไรเนี่ย
ไม่ถึง
สามารถซื้อของให้อัตโนมัติขอแค่มีเงินไม่ต้องกดร้านค้าไอ้เหี้ยดีว่ะ เฮ้ย
เออดีอันนี้ดีผมเห็นด้วยอันนี้เรื่องนี้ดีจริงแต่ผมยัง
คือแบบตอนนั้นเราต้องกดร้านค้ากันเองใช่ป่ะล่ะ
ใช่มันต้องกดร้านค้าแล้วก็ต้องเลื่อนหาว่าเราต้องการอะไรเผลอๆบางคนไม่ลืมด้วยอ่ะผมมันอีกหนึ่งคน
แล้วแบบว่าโอเคมีการจำกัดด้วยว่า เลเวลหนึ่งสามารถซื้อของได้และตอนนี้ก็มีของที่ยังไม่มีขายในร้านค้าก็ยังอัพได้อะไรอย่างนี้
เออแต่ว่าไอ้พวกเม็ดเขียวๆอ่ะเม็ดเขียวเม็ดเหลืองอะไรมาเนี้ย อะไรนะไอ้ที่มันเป็นเพชรน่ะ
พลังงาน ไอ้เหี้ยพลังงานกูหายหมดเลย
เออของแดงครับได้เลยนะครับของแดง
ของแดงครับได้เหรอ
ได้ครับได้อย่างเดียวเลยตอนนี้
ไหน ซื้อขายปลดล็อกที่เวล8เฮ้ยกูเวล50ไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ49นี่
มันโดนรถ
มึงหลอกกู
<laughs> มันโดนรถเรา
GM
ใจเย็นใจเย็นมันระบบเกมใหม่เพราะงั้นใจเย็นก่อน
เอาผม เดี๋ยวนะ
โอ้โหแล้วเปิดมา 50 เลยมันก็ไม่หนุกดีผมว่า
ยืนยันเรียกซอสเดี๋ยว
<laughs> ยิ้มได้ประมาณเนี้ย
เก็บเงินให้ได้ถึง
ส่วนอีกา
25,000 แล้วเลือก skin อาวุธฟรีเหรอ
อีกา damage เพิ่มมานิดหน่อย
อ่ะงั้น ไหนๆมันก็ เอ้ยผมคิดถึงอีกาแต่ว่าผมอยากลองคลาสใหม่ว่ะ
ถ้าคาดใหม่
ฮีโร่
มันจะดีตรงที่เซตสองครับผมว่าดีสุดแล้ว
เซต2เหรอ
ใช่ไอเซต skill สองอ่ะผมว่าดีสุดแล้วตอนเนี้ย
ไหนดูดิ
แต่ว่าตอนนี้ Warrior แม่ง meta จะจัดเลยครับ
Warrior นะ
เออใช่ meta แบบ meta มาเลยอะมาแรงแซงทางโค้ง
ต้อง meta สิ ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย
ตัว มันมี slow ด้วยนะ
คือแบบ
Warrior patch เนี้ย
โซโล่สามดาบอะนะ
ไม่หมายถึง slow ไม่ใช่โซโลใจเย็นครับพี่
สโล <laughs> กำลังไม่คือตอนนี้กำลังปลดล็อกของนู่นนี่นั่นอยู่แล้วรู้สึกว่าไอ้คิดเดี๋ยวคนละเกมที่กูเล่นมาเนี่ย
ผมก็เหมือนกันคือผมแอบสับสนนิดหน่อยด้วยอ่ะ
คือแบบว่าเดี๋ยวนะเอฟเฟกต์แบบนี้ art แบบนี้มันไม่ใช่เกมสำหรับ1กิกแล้วนะ มันก็ยัง
เนี่ยเกมหนึ่งกิ๊กที่ดี <laughs> มันต้องเป็นแบบนี้
เจ๋ง เจ๋ง เกม1กิกแล้วคือมันรู้สึก
<laughs> ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า
พี่รู้สึกเลยว่ามันสว่างขึ้นเว้ยโทนสีมันสว่างขึ้นกองไฟเมื่อก่อนมันมืดกว่านี้
อ่า
พี่ชอบแบบท่าเรือว่ะ
เกมเมื่อก่อนมันเนี่ยตอนเนี้ยมันสว่างมากเลยครับ
ซื้อชุดได้โดยไม่ต้องใช้ตั๋วแล้วเหรอ
อืม ก็ยังใช้ตั๋วเหมือนเดิมก็ได้ครับใช้เงินก็ได้ใช้ตั๋วก็ได้
พี่ใช้เงินไปแล้ว
โอเคครับ
ระวังเสียงเกมนิดนึงเด้อเมื่อกี้มันเข้า โอเค หัวหน้าทีมคือใครอ่ะ เองเหรอ
น่าจะผมใช่
เราไปแมปไหนได้บ้าง คิง
ไปปกติก่อนไหมครับ
ปกติอันแรกเนี่ยจำกัดคะแนนป่ะเดี๋ยวนี้หรือมันจำกัดที่เลเวล
เออผมเอาคุณเข้าไปได้ไหมเนี่ย <laughs> คุณเดช
ฮะ
เจิมแบบใหม่เลยไหม
เอาแมปใหม่มาดิพี่อยากเล่น โคตรโหพี่รอโคตรนะเว้ย creator แม่งรอพอๆกับคนเล่นนะคือแบบพี่เห็นแบบเชี่ยโจรสลัดกูจะได้เล่นโจรสลัดในมือถืออะเกมมือถือโจรสลัดแม่งมีที่ไหนอะหายากชิบหายเลย เอามาเร็ว
โอเคครับเนี่ย
จำกัดชุดไหมว่ามันต้องใส่ชุดสีไหนอะ
มาแล้ว ถ้าปกติมันประมาณ3,000ครับ
3,000เหรอ
ก็ประมาณเซตฟ้าอาวุธ ม่วงหนึ่งชิ้น
โอเคเซตฟ้าอาวุธม่วงได้ใช่ไหมอ่ะพี่ใส่ฟ้าทั้งเซตแล้วกัน โอ้โหจัดเรียงเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยแม่ง
นะครับผมขอลอง ความเร็วที่ดีสุด
เปลี่ยน art ใหม่จนกูนึกว่าคนละเกม <laughs> คืออยู่ข้างนอกแม่งแบบประมาณว่าไงดีอะ ย้อนยุคแต่พอเข้าไปในคลังแสงแม่งแบบเหมือนเล่นเกมแบบเกมยุคอนาคต
โปรไฟล์ไม่เปลี่ยน มึงใครอะเดียมาเนี่ย
<laughs> เอ้ยประวัติการเล่นยังอยู่
ใครกูเป็นใครกูอยู่ที่ไหนอะประมาณเนี้ย
ปะ อ้าวเลเวลบัญชีต่ำกว่า16กูต้องกลับโหมดปกติใช่ไหมครับอ่ะปกติกับปกติ
ไม่ได้เหรอะ อ้าว
อ่ะให้ผมชวนไหม
โอเคครับ
เอ้าเดี๋ยวนะออกจากห้องกันแล้วยังพูดกันได้อยู่เหรอ
ใช่ใช่มันบั๊กมันบั๊ก
เห็นไอโกมันเห็นออนอยู่ไม่เห็นมาวะช่างมัน
อ่าผมเห็นเขาออนนะ
เอ้ยเปิดไมค์ดิ <laughs> คนป่าคนเถื่อน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะคลังสมบัติมันอยู่ไหนวะคลังสมบัติ
เหี้ยว่า
อะเคมี่ เปลี่ยนไปหมดเลยเว้ยเดี๋ยวต้องค่อยมานั่งดูกัน ไอโกจะเล่นป่ะ วันนี้ต้องทำเวลาหน่อยคลิปมันนานไม่ได้ อัดอยู่ เองไปเตรียมตัวมาก่อนแล้วกันไว้รอบหน้า อ่ะกดเลยกดเลย จะเอา600จริงเหรอ
เออไม่ไม่ครับไม่ครับกำลังจัดเซตอยู่ เมื่อกี้มึงขายชุดไป
ผมมีตั๋วม่วง
เดี๋ยวคุณได้รู้ว่ามันโดนเนื้อหนักขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมคิดว่าผมว่าชอบนะ คือว่าเอ้ยพวกคุณอาจจะคิดว่ามัน nerf เว้ยแต่ว่าระหว่างที่เกมมันติดอะ คุณได้เห็นไหมผมไปไลฟ์เล่นเกมอะไรมา
ก็ เห็นอยู่นะทำไมนะ
<laughs> สำหรับเกมนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าไอสิ่งที่ผมเจอมากับสิ่งที่เกมนี้ปรับใหม่มันเป็นยังไง
200,000 นี่
โอ้ ไอ้เหี้ยเอามาเปรียบเทียบ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่โดนผู้เล่นเกมนั้นด่าตายเหรอ
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
ไม่โดนผู้เล่นเกมนั้นด่าตายก็บุญหัวแล้วอ่ะ
โดนใครด่านะ
พี่ได้ยินผมป่ะ
ได้ยินโกรีบเอาตั๋วซื้อชุดเขียวหรืออะไรก็ได้มาเลยมาเดี๋ยวจะรีบไปคืองี้
เดี๋ยว อย่าเอาไปเปรียบเทียบเวลาชนะ
มันแจกตั๋วด้วยเหรอ
ก็ตั๋วเดิม
มันไม่มี
ใช้เงินซื้อได้ใช้เงินซื้อได้ใช้เงินซื้อได้
อ๋อ อ๋อมันแจกแล้วพี่
ไม่คืนนี้มันยังรุ่นเบต้าอยู่มันยังไม่ได้เปิดตัว release ตัวจริงเลย
ผมเอาตั๋วมาแล้ว
ป่ะกด
กดแล้ว
คืองี้พี่ไม่ได้เปรียบเทียบคือพี่อ่ะคิดอยู่ไว้ว่า
ไม่ใส่
Gold and Glory อ่ะตอนที่เราตีกันเมื่อก่อนอ่ะมันตีกับคนใช่ป่ะ แล้วพี่ก็คิดว่าพี่ก็สู้กับคนได้ในระดับหนึ่งแต่พี่ก็ยังพึ่งเพื่อนอยู่ มากเกินไปหน่อย พี่ก็เลยคิดว่า
ตอนนี้ไม่ต้องพึ่งก็ได้ครับโอ้ได้เลย
ไม่หน่อยครับ
ไม้กดไม้กด
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยยอเขานิดนึงก็ได้
ให้ ยังไม่เปิดเลยเว้ยยังไม่เห็นใน store มันขึ้นเลยความว่า Gold and Glory อ่ะ
เห็น
ต้องพิมพ์ชื่อหาครับ
ผมเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าอ่ะมันขึ้นว่าอะไรนะเกมนี้มันไม่รับรองในประเทศ มันต้องโหลดจากใน
อ๋อ
Google
มันต้องโหลดผ่าน store ที่เราเคยโหลดไว้เองเข้าเป็นปะล่ะ คือต้องไปที่โปรไฟล์ของเรา แล้วก็ไปแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ติดตั้ง หรือว่าที่เคยติดตั้งไว้อะมันก็จะมีอยู่ในนั้น พี่ก็ไปโหลดมาในนั้นเหมือนกัน พี่ลบไปแล้วตอนแรกอะ
ผมก็โหลดอะไร เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เด็ก
โอ้ยผมเพิ่งเห็น
จะบอกว่าส่วน
ทำไมเลเวลผมกลายเป็นเวล6อ่ะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครนี่ใครเป็นเมียโจรหรือเปล่า